เอ๊ะวันนี้คนหน้าขาวเขามาทำอะไรคะเนี่ย ยกไม้ยกมือไหว้กันใหญ่เลยมาทำอะไรในมือเขามีอะไรคะลองดูซิ อ๋อเป็นรีโมทคอนโทรลนั่นเอง จะมาทำอะไรคะวันนี้ขึ้นไปเวทีทำอะไรคะงานนี้นะคะสงสัยต้องเชิญท่านประธานนะคะต้องช่วยหน่อยแล้วล่ะค่ะ และงานนี้นะคะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะคะฉะนั้นแล้วขอเชิญทุกท่านค่ะมาร่วมนับให้สัญญาณนะคะ และนี่ก็เป็นหุ่นยนต์นะคะ ที่ดูแข่งขันมากเลยทีเดียว มาแล้ว นะคะพิธีเปิดงานกำลังจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ งานนี้ก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเลยทีเดียวนะคะขอเชิญทุกท่านนะคะที่อยู่ณภูฝอยลมแห่งนี้นะคะมาร่วมนับให้สัญญาณการเปิดพิธีพร้อมๆกันเลยนะคะ 5 4 3 2 1 เชิญค่ะ ค่ะและต้องขอขอบคุณท่านประธานนะคะและ ค่ะ รวมไปถึง หัวหน้าส่วนราชการและองค์กรต่างๆนะคะที่มาให้เกียรตินะคะสำหรับมาร่วมงานในวันนี้นะคะ และขอเชิญทุกท่านนะคะร่วมถ่ายภาพ